ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่าเคสจริงให้ฟังนะครับผมเป็นเคสที่ผมมักจะเจอบ่อยๆนะครับที่เป็นเคสที่ดูแล้วเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดนะครับก็อาจจะมีลูกค้าหลายๆท่านนะครับผมหรือว่า พี่ๆหลายๆคนในช่องนะครับอาจจะเคยเข้าใจผิดแบบนี้มาก่อนนะครับหรืออาจจะยังไม่ทราบก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่ผมทำร้านมาเนี่ยนะครับมีความเข้าใจผิดอะไรของลูกค้าบ้างนะครับที่มักจะเจอกันบ่อยๆนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนทองคำนะครับรายการที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทองคำที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับผมช่องของผมนะครับก็จะเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับทองคำที่พูดตรงๆนะครับผมก็จะไม่ได้มีการขายของแอบขายอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้มันมีผลประโยชน์แอบแฝงครับแล้วก็ให้ข้อมูลที่มันชัดเจนที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้ทำ playlist แยกเอาไว้แล้วนะครับก็จะพูดไว้ในหลายๆเรื่องนะครับผมตอนนี้ก็แทบจะครบทุกมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นทองแท่งทองรูปพรรณนะครับผมหรือว่าเรื่องของพวกกองทุนทองการเทรดทองการลงทุนในทองต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน playlist ที่ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยสนใจกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด5ประเด็นหรือว่า5ข้อนั่นเองครับที่มักจะเจอกันบ่อยๆนะครับเป็นเรื่องที่ลูกค้าเข้าใจผิดนะครับแล้วก็เราควรที่จะรู้เอาไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่ชอบซื้อขายทองไทยนะครับผมสำหรับข้อแรกนะครับนั่นก็คือร้านทองทุกๆร้านเนี่ยมันเหมือนกันหมดนะครับเข้าร้านไหนก็ได้จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันก็มีความจริงส่วนหนึ่งนะครับก็คือร้านทองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับหรือว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยแหล่งทองเนี่ยมันก็จะมาจากที่เดียวกันหมดนะครับนั่นก็คือร้านส่งที่เยาวราชนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทีนี้นะครับเวลาที่เราไปซื้อที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับในเรื่องของราคาซื้อขายนั่นก็คือเรื่องของราคาซื้อที่มันก็จะแพงกว่านั่นเองนะครับที่ตัวกรุงเทพหรืออาจจะแพงเท่าๆกันก็ได้นะครับอันนี้มันก็แล้วแต่ร้านว่าร้านเนี่ยเขาจะบวกค่ากำเนิดเยอะน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตัวทองรูปพรรณแล้วก็ถ้าทองแท่งเนี่ยค่าบล็อกแต่ละร้านก็จะไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวราคาขายคืนนะครับผมหรือว่าเวลาที่ร้านทองเขารับซื้อคืนเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจว่าซื้อร้านไหนไปขายร้านไหนก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่จริงนะครับผมเพราะว่าถ้าเราซื้อร้านหนึ่งนะครับและไปขายอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นคนละร้านกันเนี่ยนะครับมีโอกาสที่เราจะโดนหักเยอะขึ้นนะครับผมเพราะว่าการที่เราซื้อขายต่างร้านเนี่ยนะครับสคบเขาไม่ได้มีการกำหนดว่าให้หัก 5% นั่นเองนะครับผมแปลว่าเราอาจจะโดนหัก 6% โดนหัก 7% ก็ได้นะครับโดยเฉพาะตัวทองรูปพรรณเนี่ยซึ่งมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีเกณฑ์มากำหนดว่าจะโดนหักเท่าไหร่นั่นเองนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่พี่ๆนะครับผมหรือใครที่เอาไปขายเนี่ยบางทีเนี่ยเราเจอการกดราคานะครับและเราก็ไม่ได้เช็คราคาตลาดไปก่อนด้วยนะครับทำให้เราขาดทุนกำไรในการขายไปนั่นเองนะครับผมและบางคนอาจจะถามว่าอ้าวขนาดไปซื้อขายร้านเดิมเนี่ยนะครับเรายังโดนหักมากกว่า 5% เลยนะครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับจริงๆสคบเนี่ยเขาก็คุมทั่วประเทศแหละนะครับผมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลงมาตรวจอะไรจริงๆจังๆถูกต้องไหมฮะในเรื่องของราคาซื้อขายซึ่งมันก็เช็คกันค่อนข้างยากเพราะว่าร้านทองส่วนใหญ่ก็ซื้อขายกันเป็นเงินสดอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วทีนี้นะครับเราจะเลือกร้านยังไงนะครับผมที่จะไม่โดนหักมากกว่า 5% มันมีวิธีหรือเปล่า วิธีสกรีนเบื้องต้นของผมนะครับผมก็คือเราควรจะเลือกร้านที่อยู่ในสมาคมค้าทองนะครับผมโดยเฉพาะร้านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งมันมีวิธีเช็คอยู่นะครับผมร้านที่เขาอยู่ในสมาคมค้าทองเนี่ยนะครับผมเขาก็จะต้องทำตามกฎพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเคร่งครัดนะครับเพราะว่าในสมาคมค้าทองเนี่ยนะครับเขาจะมีกฎต่างๆนะครับมีการสกรีนร้านก่อนเข้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเข้าไปได้ง่ายๆนะครับผมซึ่งวิธีการเช็คร้านที่อยู่ในสมาคมเนี่ยเราสามารถเข้าไปเช็คในเว็บของสมาคมค้าทองที่เราไปเช็คราคาทองกันเนี่ยแหละครับเข้าไปเช็คง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นวิธีเช็คให้นะครับก็คือเราเข้าไปที่ตัวของเว็บสมาคมนะครับผมแล้วก็ไปดูตรงทำเนียบสมาชิกนะครับเขาจะแยกเป็น ภาคให้เลยนะครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคใต้นะครับภาคกลางพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะมีชื่อจังหวัดนะครับเราสามารถไปดูร้านทองนะครับที่อยู่ในสมาคมเนี่ย ได้เลยนะครับผมว่ามีร้านไหนบ้างนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าบางร้านเนี่ยเขาก็อาจจะใช้ชื่อบริษัทกับชื่อร้านเนี่ยแตกต่างกันนะครับเช่นใช้ชื่อบริษัทว่าบริษัท A นะครับผมแต่ว่าเปิดชื่อว่าร้าน B เยาวราชอะไรอย่างนี้เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีวิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือดูสติ๊กเกอร์หน้าร้านนะครับที่เขาติดว่าเป็นของสมาคมค้าทองในปี 2568 อะไรอย่างนี้ก็เป็นวิธีเช็คเบื้องต้นได้นะครับผมซึ่งถ้าเราซื้อขายกับร้านที่เขาอยู่ในสมาคมค้าทองนะครับโอกาสที่เราจะโดนหักทองรูปพรรณไม่เกิน 5% หรือว่า ตัวทองแท่งเนี่ยโดนหักไม่เกิน100 บาท200 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีโอกาสสูงกว่านั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะขายได้กำไรมากกว่านะครับผมมาต่อกันด้วยข้อที่2นะครับที่ผมเนี่ยเจอบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาซื้อทองนะครับแล้วก็บางร้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีการแนะนำด้วยนะครับก็คือเรื่องของการที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะเก็บทองครับแต่ว่ามาซื้อทองรูปพรรณเก็บนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็เคยบอกไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มาทำคลิปแบบเป็นคลิปตรงๆแบบนี้นะครับผมก็อาจจะแฝงไปในคลิปก่อนๆนะครับเป็นเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาขยายความให้ฟังนะครับเวลาที่เราไปซื้อทองรูปพรรณนะครับแล้วเราอยากจะเก็บทองไม่ได้อยากที่จะใส่มันจริงๆเนี่ยนะครับผม เราไปซื้อทองแท่งเนี่ยจะดีกว่าแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับผม บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าตัวทองแท่งเนี่ยนะครับผมเวลาที่เราซื้อเนี่ยมันจะถูกกว่าทองรูปพรรณและเวลาขายคืนก็จะขายได้ราคาที่ดีกว่าแม้ว่าร้านนั้นจะกดราคาเราก็ตามนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะกดยังไงเนี่ยนะครับกดราคายังไงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ไปกดได้เท่ากับตัวของทองรูปพรรณนะครับผมเพราะทองรูปพรรณเนี่ยหักขั้นต่ำเนี่ยนะครับคือ 3.5% แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวทองแท่งเนี่ยเขาไม่ได้หักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเขาจะหักแค่100 บาท200 บาทอะไรแบบนี้นะครับหรืออย่างมากสุดที่ผมเคยเห็นเลยนะครับผมก็คือหักอยู่ประมาณ400 บาทนะครับผมซึ่งมันก็เยอะมากๆนะครับสำหรับตัวทองคำแท่งนะครับผมแต่ถ้าทองรูปพรรณนะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่าเราไปซื้อเนี่ยไปซื้อพวกลายที่มันเรียบๆมาเก็บนะครับเพราะว่าค่ากำเนิดของมันถูกใช่ไหมครับสมมุติว่า1สลึงเนี่ยค่ากำเนิดมันอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก400 บาท500 บาทนะครับก็ไม่แพงสำหรับตัวทองรูปพรรณนะครับ แต่มันไม่ได้อยู่ที่ตัวค่ากำเนิดครับผมบางคนเทียบแค่ค่ากำเนิดกับค่าบล็อกนะครับอย่างเช่นค่าบล็อกอาจจะ200 บาท300 บาทแค่นี้นะครับค่ากำเนิด500 600เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าได้ทองรูปพรรณมานะครับแล้วก็เราอาจจะคิดว่าบางทีอาจจะได้ใส่ก็ได้นะครับแต่พอเอามาเก็บจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ใส่อยู่ดีเพราะว่ากลัวมันหายนะครับผม ไอ้ตัวค่ากำเนิดเนี่ยมันสามารถที่จะเทียบกันได้นะครับผมแต่ว่าเวลาที่เรานำไปขายคืนเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะเทียบกันได้แล้วนะครับเพราะว่าทองรูปพรรณต่อให้มันเป็นลายเกลี้ยงนะครับผมลายที่มันเนี่ยค่ากำเนิดไม่แพงแต่เวลาเราไปขายคืนเนี่ยเราก็จะโดนหักขั้นต่ำอยู่ที่ 3.5% อยู่ดีนะครับผมซึ่งจริงๆไอ้ตัว 3.5% เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ทองแท่งกับทองรูปพรรณราคาต่างกันเยอะมากๆนะครับอย่างตัวทองรูปพรรณถ้าหัก 3.5% แล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นทอง1บาทเนี่ยก็จะโดนหักไปอยู่ที่ประมาณ 1,700 กว่าบาทเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นทองคำแท่งนะครับเรานำไปขายเนี่ยเราจะโดนหักแค่ประมาณ 200-300 บาทหรืออย่างมากสุดที่ผมเคยบอกที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแค่400 บาทแค่นั้นเองครับจะเห็นว่ามันแตกต่างกันมากนะครับแล้วผมก็เจอลูกค้าเยอะมากๆเลยที่เข้ามาซื้อทองนะครับบอกว่าจะเก็บทองนะครับผมเก็บเป็นแหวนนะครับซื้อไปแบบ 5-6 วงอะไรเงี้ยเก็บมานานแล้วนะครับผมจนผมเนี่ยต้องถามเลยนะครับว่าซื้อไปใส่หรือว่าซื้อไปเก็บนะครับซึ่งคำตอบก็จะเหมือนกันนะครับเพราะนั่นก็คือซื้อไปเก็บนั่นเองนะครับไม่ได้เอามาใส่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะแนะนำว่าเอาไปซื้อทองคำแท่งดีกว่านะครับเพราะว่าทองคำแท่งได้ผลตอบแทนมันดีกว่านะครับผม แต่บางร้านนะครับเขาก็อาจจะไม่มีทองคำแท่งขายนะครับผมก็จะเชียร์เป็นทองรูปพรรณเป็นหลักนั่นเป็นเพราะว่าทองคำแท่งเนี่ยเอาจริงๆมันก็ได้แค่ค่าบล็อกนะครับแล้วก็กำไรเนี่ยไม่ได้เท่ากับตัวของรูปพรรณนะครับที่จะมีค่ากำเนิดด้วยนะครับรวมถึงเวลาซื้อคืนนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับเขาก็จะหักกันแค่100-200แค่นั้นนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบางร้านเขาก็อาจจะไม่ได้จำหน่ายตัวทองคำแท่งนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือสิ่งที่ผมเห็นในตัวของลูกค้านะครับเวลาที่เข้ามาเลือกทองเนี่ยนะครับมักจะเลือกทองที่เส้นใหญ่เนี่ยเอาไว้ก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เราเลือกทองเส้นใหญ่เนี่ยจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ผิดนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันใหญ่ในน้ำหนักของมันนะครับผมมันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีการตลาดประเภทหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นกันบ่อยอย่างเช่นการซื้อทอง2สลึงนะครับแต่ว่าได้ทองเนี่ยเทียบเท่ากับทองน้ำหนัก1บาทเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างสร้อยในมือของผมเนี่ยนะครับมือซ้ายมือขวาเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยแยกกันออกหรือเปล่านะครับว่าระหว่างมือซ้ายมือขวาของผมเนี่ยอันไหนคือ2สลึงอันไหนคือ1บาทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีทองประเภทหนึ่งนะครับผมที่เขาทำมายืดน้ำหนักมันออกนะครับให้มันเทียบเท่ากับน้ำหนัก1บาทเลยนะครับผมหรืออย่าง1สลึงเทียบเท่า2สลึงอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งการที่มีการยืดเนื้อทองออกแบบนี้นะครับมันจะทำให้ความแข็งแรงลดลงไปเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราซื้อทองรูปพรรณเนี่ยสิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงก่อนเลยนะครับนั่นคือเรื่องของความแข็งแรงของมันนั่นเองนะครับเพื่อที่เราจะซื้อใช้แล้วมันคุ้มนะครับผมเก็บได้นานๆนะครับเพราะว่าทองรูปพรรณเนี่ยกำไรแรกคือกำไรที่เราได้ใส่นะครับแล้วก็กำไรที่2คือกำไรที่เราขายแล้วมันได้กำไรจริงๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทองรูปพรรณเนี่ยถ้าเราได้ใส่นะครับใช้ได้นานๆเนี่ยนะครับผมถึงจะเป็นการซื้อที่คุ้มค่านะครับอย่าไปซื้อทองเพราะว่าหวังว่ามันชิ้นใหญ่กว่าปกติอะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะคุ้มกว่าแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วมันใช้งานไม่นานนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะชำรุดง่ายนะครับเพราะว่าทองลายโปร่งเนี่ยมีโอกาสที่จะขาดนะครับยิ่งทำให้มันโปร่งเท่ากับน้ำหนักที่มันเกินมันไปอีกเนี่ยนะครับโอกาสขาดก็จะยิ่งง่ายกว่าเดิมมากๆนะครับผมแล้วก็ข้อต่อมานะครับผมก็คือการที่เราไปซื้อทองออนไลน์นั่นเองนะครับผมซึ่งการซื้อทองออนไลน์เนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ดีนะครับผมก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับเพียงแต่ว่าการจะซื้อทองออนไลน์เนี่ยมันมีข้อควรระวังหลายข้อแล้วกันนะครับผม หลายๆคนนะครับที่ไปซื้อทองออนไลน์มาโดยเฉพาะทองที่มันราคาถูกๆนะครับยกตัวอย่างเช่นพวก 0.3 กรัมที่น้ำหนักแบบที่ราคาแบบว่าพันต้นๆอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าบางอันนะครับอาจจะไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะครับผมหลายคนอาจจะงงว่ามีทองที่ราคาไม่ถึงพันด้วยเหรอจริงๆมันมีนะครับเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยจะใช้ทองน้ำหนักน้อยมากๆและไม่ใช่ทองทั้งเส้นนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นพวกปี่เซียะนะครับผมอาจจะขายเนี่ยหลัก900กว่าบาทหรือว่าพันต้นๆอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าทองเนี่ยที่เป็นทองจริงๆนะครับจะมีแค่ตัวปี่เซียะมันนะครับซึ่งน้ำหนักก็อาจจะน้อยมากอย่างเช่น 0.2 0.3 กรัมนะครับแต่เวลาขายเนี่ยเราโดนค่ากำเนิดทั้งเส้นนะครับผมมันก็เลยราคาเป็นพันนะครับเวลาขายคืนเนี่ยก็จะขายได้ราคาน้อยกว่าปกตินั่นเองนะครับผมและทองรูปพรรณนะครับบอกเลยนะครับว่าเราไปซื้อออนไลน์ในทุกวันนี้โดยเฉพาะแอปดังนะครับอย่างเช่นพวกแอปส้มแอปฟ้าพวกนี้นะครับเวลาเราไปซื้อเนี่ย เขาจะบวกค่ากำเนิดแพงกว่าปกตินะครับมันจะไม่เหมือนยุคเดิมแล้วที่เวลาเราไปซื้อในพวกแอปพวกนี้นะครับมันจะซื้อได้ในราคาที่ถูกนั่นเป็นเพราะว่าค่าคอมมิชชั่นในสมัยก่อนเนี่ยนะครับของแอปพวกนี้เนี่ยเขายังไม่ได้เก็บเยอะ เหมือนตอนนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อทองบ่อยๆนะครับผมไม่ได้เช็คเรื่องค่ากำเนิดมาเนี่ยนะครับเราอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าในตัวของแอปพวกนี้เนี่ยเขาขายแพงกว่าหน้าร้านเนี่ยเยอะมากๆนะครับเยอะกว่ากันแค่ไหนเนี่ยสมมุติว่าทองครึ่งสลึงนะครับผมตอนนี้เนี่ยขายอยู่ที่ประมาณสัก 6,800 6,900 หรืออย่างมากสุดก็ประมาณ 7,000 ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไปซื้อในแอปเนี่ยเราอาจจะโดนไป 8,000 9,000 ได้เลยนะครับผมและถ้ายังไปซื้อพวกแบบผ่อนเนี่ยก็จะโดนดอกเบี้ยเข้าไปอีกนะครับก็อาจจะปาเข้าไป 9,000 8,000 กว่าอย่างนี้ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น การซื้อทองนะครับผ่านพวกแอปดังต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับอาจจะซื้อแพงกว่าหน้าร้านต้นทุนก็สูงกว่านะครับที่สำคัญเลยนะครับผมคือเวลาที่เราไปซื้อออนไลน์มาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนำกลับไปขายคืนร้านเดิมได้นั่นเองนะครับผมต่อให้เขามีใบรับประกันมาให้เรานะครับแต่เราเอาไปขายร้านอื่นมันเป็นใบรับประกันของอีกร้านหนึ่งอย่างนี้นะครับเขาก็ไม่ได้ตีราคาให้เป็นราคาตามสคบนะครับหรือว่าหักไม่เกิน 5% นั่นแปลว่าถ้าเราไปซื้อมานะครับจากต่างจังหวัดหรือคนละจังหวัดกันเนี่ยนะครับผมการที่เราจะนำกลับไปขายคืนร้านเดิมเนี่ยก็มีเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขายคืนก็อาจจะโดนหักมากกว่าปกตินั่นเองนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผมเห็นบ่อยที่สุดเลยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วยนะครับก็คือการนำเงินร้อนเนี่ยนะครับมาซื้อทองนะครับซึ่งการนำเงินร้อนมาซื้อทองเนี่ยครับผมเจอบ่อยมากก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมคือบางคนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจว่าการเก็บเงินเนี่ยมันเก็บไม่อยู่นะครับก็เลยเอามาเก็บเป็นทองแทนนะครับผมแต่จริงๆแล้วหลักการนี้เนี่ยมันผิดนะครับการที่เราเก็บเงินไม่อยู่แล้วเรามาเก็บเป็นทองแทนเนี่ยโดยที่ไม่มีเงินออมแยกต่างหากเนี่ยนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยขาดทุนหนักกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะถ้าใครซื้อเป็นทองรูปพรรณเก็บนะครับผมคือหลายคนนะครับผมอาจจะมองว่าตัวทองเนี่ยมันสามารถที่จะแปลงเป็นเงินได้ง่ายมีสภาพคล่องสูงนะครับผมหรือว่าถ้าเดือดร้อนเนี่ยก็เอาไปฝากเอาไปจำนำอย่างนี้ได้ถูกต้องไหมครับ แต่เพียงแต่เราไม่รู้นะครับผมว่าเราเนี่ยจะเดือดร้อนวันไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเราเอาเงินร้อนมาซื้อทองนะครับและในอีก3เดือนต่อมาเนี่ยเราดันเดือดร้อนเงินขึ้นมาต้องนำทองมาขายหรือว่ามาจำนำมาขายฝากอะไรก็ตามนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะโดนกดราคานั่นเองเพราะว่าตัวของทองรูปพรรณเนี่ยหักขั้นต่ำแบบที่ผมบอกไปก็คือ 3.5% แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่ทองนะครับจะขึ้นไปจนถึงต้นทุนเดิมที่เราซื้อมาได้เนี่ยนะครับทองมันก็จะต้องขึ้นไปอีก 3.5% นั่นแหละนะครับผมสำหรับตัวทองรูปพรรณอันนี้คือยังไม่รวมค่ากำเนิดด้วยนะครับถ้ารวมค่ากำเนิดเนี่ยเผลอๆเนี่ยส่วนต่างมันเนี่ยมากกว่า 3,000 บาทเลยนะครับที่ทองจะต้องขึ้นไปนะครับผมและเราถึงจะขายได้ต้นทุนเดิมของเรานะครับอันนี้เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงไม่ควรเอาเงินร้อนนะครับผมมาซื้อเป็นทองนะครับโดยเฉพาะทองรูปพรรณซึ่งผมเห็นบ่อยเยอะแล้วก็เห็นเยอะมากๆนะครับผมในตัวของลูกค้านะครับเวลามาซื้อคือซื้อไปเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ถามนะครับว่า คือคงไม่มีใครมาถามนะครับว่า มีเงินอันนี้เป็นเงินเย็นหรือว่าเงินร้อนถูกต้องไหมครับเราก็ขายไปตามปกติแต่เพียงแต่หลังจากนั้น 3-4 เดือนลูกค้าก็นำมาขายคืนอย่างนี้เนี่ยนะครับคือลูกค้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่เข้าใจกลไกตลาดของทองนะครับ ว่าทองเนี่ยเวลาขายคืนเนี่ยมันจะต้องโดนหักนะครับผมคิดว่าทองเนี่ยขึ้นไป 1,000 2,000 เนี่ยเอามาขายเนี่ยก็น่าจะได้ทุนคืนแล้วหรือว่าน่าจะได้กำไรแล้วซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับยิ่งทองยิ่งแพงเท่าไหร่นะครับผมโอกาสที่เราเนี่ยจะขายคืนได้ทุนคืนเนี่ยมันก็ยิ่งยากเท่านั้นเพราะว่าเวลาหักเขาหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆอย่างเช่นถ้าทองเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 51,000 บาทนะครับผม 3.5% ของ 51,000 บาทเนี่ยมันก็คือประมาณ 1,700 ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าทองเนี่ยมัน 60,000 นะครับ 3.5% ของ 60,000 เนี่ยมันก็จะกลายเป็น 1,800 1,900 นะครับผมซึ่งมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองแปลว่าส่วนต่างหรือว่าการทำกำไรของทองรูปพรรณเนี่ยก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาทองมันขึ้นเนี่ยนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปโฟกัสแค่ทอง1บาทเนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่น ทอง1บาทตอนนี้อาจจะขึ้นไปแล้วเป็นพันนะครับผมแต่ว่าเราเอาเงินร้อนเนี่ยนะครับผมหรือเงินที่เราไปผ่อนทองเนี่ยไปผ่อนแค่1สลึง2สลึงหรือว่าครึ่งสลึงแบบนี้นะครับ เราอย่าลืมนะครับว่าทองเนี่ยนะครับเวลามันประกาศเนี่ยเขาประกาศเป็นของน้ำหนัก1บาทยกตัวอย่างเช่นถ้ามันขึ้น 1,000 แปลว่า2สลึงเนี่ยเราจะต้องเอามาหาร2นะครับแปลว่า2สลึงมันก็ขึ้นไปแค่500บาทแค่นั้นนะครับหรืออย่างครึ่งสลึงเนี่ยนะครับผมต้องเอาไปหาร8เลยนะครับแปลว่าถ้าขึ้นไป 1,000 เนี่ย มันก็จะต้องเอาไปหาร8นะครับซึ่งมันก็จะขึ้นแค่125 บาทแค่นั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเงินร้อนหรือเงินผ่อนเนี่ยไปผ่อนพวกทองน้ำหนักน้อยๆเนี่ยนะครับโอกาสที่จะคืนทุนหรือส่วนต่างราคาเนี่ยก็จะยิ่งมีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้เอาไว้ด้วยนะครับผมและนี่นะครับก็คือ5สิ่งนะครับผมที่คนเนี่ยเข้าใจผิดกันบ่อยแล้วก็เยอะมากๆนะครับเป็นเคสจริงที่ผมเจอบ่อยมากๆวนเวียนไปมานะครับผมจนต้องออกมาทำคลิปบอกทุกคนนั่นเองนะครับผมซึ่งผมจะสรุปเป็นแนวทางแก้ให้อีก5อย่างแล้วกันนะครับนั่นก็คือ1นะครับเราเนี่ยควรจะเลือกร้านทองนะครับผมที่อยู่ในสมาคมค้าทองคำนะครับซึ่งสามารถเข้าไปเช็คในเว็บได้นะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยซื้อขายในราคาที่มันมาตรฐานมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อ2นะครับก็คือเวลาที่เราจะเก็บทองนะครับผมถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ใส่ทองอยู่แล้วหรือไม่ชอบใส่ทองเนี่ยให้เราไปเก็บเป็นทองคำแท่งดีกว่านะครับเพราะต่อให้เราไปเลือกเป็นทองรูปพรรณที่มันเป็นลายเกลี้ยงค่ากำเนิดไม่แพงหรือว่าลายอะไรก็ตามที่มันค่ากำเนิดน้อยๆเนี่ยนะครับเวลามาขายคืนเนี่ยยังไงมันไม่สามารถที่จะเทียบกับทองแท่งได้อยู่แล้วนะครับผลตอบแทนทองแท่งเนี่ยกินขาดลอยเลยนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับก็คือการที่เราไปเลือกทองที่เส้นใหญ่กว่าน้ำหนักของมันมากๆเนี่ยอย่างเช่น2สลึงนะครับผมใหญ่เท่า1บาทเลยอะไรอย่างนี้นะครับที่เขาทำการตลาดกันเนี่ยแบบนี้นะครับมันจะทำให้อายุการใช้งานของทองเราเนี่ยมันสั้นนะครับผมแล้วเราก็จะต้องนำมาขายหรือว่านำมาเปลี่ยนทองอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เป็นการเสียเงินทิ้งแบบที่มันไม่คุ้มค่านั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกทองก็เลือกตามแบบที่อยู่ในน้ำหนักของมันนะครับเช่นเส้นไม่ใหญ่เกินไป2สลึงก็ขนาดเส้นเท่าๆกันนะครับหรือถ้าจะดีเลยก็คือเลือกเป็นลายตันไปเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้คุ้มค่ามากขึ้นนะครับผมแล้วก็ข้อที่4นะครับผมอันนี้ก็เป็นคำแนะนำส่วนตัวเฉยๆนะครับผมแนะนำว่าเวลาซื้อทองเนี่ยไปซื้อหน้าร้านดีกว่านะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยไปซื้อออนไลน์เนี่ยมันก็จะแพงกว่าซื้อหน้าร้านอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะในแอปดังนะครับต่อให้มันมีการผ่อนก็ตามนะครับและผมก็เคยทำคลิปไปแล้วด้วยว่าไอการผ่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้คุ้มเลยนะครับผมถ้าทองไม่ได้ขึ้นแบบไป 60,000 ภายในปีหนึ่งอย่างนี้นะครับผม การผ่อนทองเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องของราคาทองเนี่ยนะครับผมไม่สามารถที่จะขึ้นได้ทันดอกเบี้ยที่เขาใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยการซื้อหน้าร้านนะครับ ผมยังได้สอบถามเรื่องของข้อมูลลายทองนะครับ ได้เห็นของจริงนะครับผมได้รู้ว่ามันโป่งหรือตันแค่ไหนจากการจับนะครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยซื้อทองได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้นนะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการซื้อทองโดยใช้เงินที่มันเป็นเงินเย็นจริงๆหรือว่าเป็นเงินที่เราเก็บแยกมาเพื่อซื้อทองโดยเฉพาะมันก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าตลาดทองอย่าลืมนะครับ ผมว่ามันมีขึ้นมีลงนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อเป็นทองแท่งนะครับผมแต่ว่าถ้ามันเป็นเงินร้อนแล้วเราต้องมาขายช่วงที่ทองมันลง หรืออย่างช่วงนี้ที่มันทองมันไซด์เวย์เนี่ยนะครับหรือว่าอยู่นิ่งๆเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เราเก็บเงินไว้เฉยๆนะครับผมมันอาจจะดีกว่าการที่เราเอามาซื้อทองทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะซื้อทองนะครับผมก็แนะนำว่าให้ออมเงินแยกนะครับ เป็นพอร์ตที่เอาไว้ซื้อทองเลยเนี่ยจะดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับผมใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับตัวของทองคำแท่งทองรูปพรรณหรือว่าเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับทอง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้นะครับผมหรือว่าอยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับทองและยังมีข้อสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับผมหรือถ้าคำถามไหนนะครับมันมีประโยชน์เนี่ยผมก็อาจจะเอามาทำเป็นคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวนะครับผมในการตอบคำถามนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ